สวัสดีครับ พบกันทุกเช้านะครับกับ UTRADE Morning Call สรุปประเด็นที่เกิดขึ้นและก็แนวโน้มการลงทุนในวันนี้นะครับ ก็ภาพของตลาดเมื่อวานต้องถือว่าวันนี้มีความชัดเจนมากขึ้นในเรื่องประเด็นการเมืองนะครับ เมื่อวานตอนเช้าเนี่ยเราจะมีข่าวแค่ว่าทางพรรคของประชาชนเนี่ยหนุนคุณอนุทินนะครับ แต่ขณะเดียวกันเนี่ยมันก็มีรายงานข่าวว่าพรรคเพื่อไทยเนี่ยยื่นยุบสภาไปแล้วนะ เพราะฉะนั้นเมื่อวานเนี่ยสถานการณ์คือเราไม่รู้ว่าตกลงจะยุบได้หรือยุบไม่ได้นะครับแต่ว่าณปัจจุบันสถานการณ์ชัดเจนมากขึ้นว่าหน้าที่จะไม่สามารถยุบได้ เพราะฉะนั้นเรากำลังเดินหน้าเข้าสู่การเป็นรัฐบาลเสียงข้างน้อย ซึ่งเป็นมุมมองที่สอดคล้องกับที่เราคุยกันไว้ในช่วงก่อนหน้านะครับ เดี๋ยวเรามาไปดูตลาดต่างประเทศนิดนึงครับ แล้วมาดูว่ามีประเด็นอะไรที่เราต้องคุยกันนะครับ โอเคนะครับบรรยากาศของการลงทุนในตลาดต่างประเทศจะเห็นว่า ภาพของทางด้านตลาดหุ้นสหรัฐอเมริกาเมื่อวานเนี่ย ก็ต้องบอกว่าทรงๆต้องบอกว่าในฝั่งของ NASDAQ ปรับขึ้นนะประมาณ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็ดาวโจนส์ลบ ศูนย์จุดศูนย์ห้า เอส แอนด์ พี ห้าร้อย บวก ศูนย์จุดห้าหนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับในฝั่งของทางด้านตลาดหุ้นยุโรปเมื่อวานโดยรวมปรับดีขึ้นครับประมาณสัก ศูนย์จุดหก ถึงประมาณสัก ศูนย์จุดเก้าเปอร์เซ็นต์ ได้นะครับแล้วก็ในฝั่งเอเชียเช้านี้ต้องบอกว่าตลาดเองปรับตัวขึ้นนะครับแต่ก็อาจจะเริ่มมีการชะลอลดช่วงบวกลงมาแล้วก็เจแปนบวก ศูนย์จุดเก้าสี่ นะครับเกาหลีใต้ ศูนย์จุดสี่หก ไต้หวัน ศูนย์จุดแปดสี่ นะฮ่องกงไชน่าแดงนิดๆนะครับแล้วก็สิงคโปร์มาเลเซียฟิลิปปินส์ก็บวก ศูนย์จุดสอง ถึง ศูนย์จุดสี่ นะครับมาเลเซียบวก ศูนย์จุดศูนย์แปด นะแล้วก็อินโดนีเซียลบแล้วเมื่อกี้เมื่อกี้เหมือนผมเห็นบวกนะ นะก็ต้องบอกว่าอยู่ในโซนที่สูงนะเมื่อกี้เห็นบวกหน่อยๆตอนนี้เห็นพลิกมาเป็นเป็นแดงแล้วนะครับแล้วก็ราคาน้ำมันดิบวันเมื่อวานปรับตัวลดลงครับเพราะว่าถ้าจำกันได้เมื่อวานเราจะเห็นว่าอยู่ประมาณแถวหกสิบห้ากับประมาณแถวหกสิบเก้านะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ก็ราคาน้ำมันดิบลงมาประมาณเหรียญกว่าๆครับส่วนทางด้านของตัวทองคำ สามพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด นะครับแล้วก็ในฝั่งทางด้านนักต่างชาติเมื่อวานซื้อสุทธิ หนึ่งพันแปดร้อยหกสิบแปด ล้านบาทนะครับ โอเคนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนิดหนึ่งนะว่ามีประเด็นไหนที่ ต้องมาคุยกันนะครับ ทีนี้ถ้ามาดูต้องบอกว่า headline นะครับต้องบอกว่าในเช้าวันนี้เนี่ยถ้าเราไปดู headline ในฝั่ง Bloomberg ก็จะเห็นว่าก็ตลาดเองก็มองว่าเอ๊ะตัวของทางด้านตลาดเอเชียเนี่ยมันอาจจะได้แรงหนุนจากฝั่งทางด้าน ตัวเลขเศรษฐกิจบางตัวในฝั่งอเมริกาคือถ้าจำต้องบอกว่าในฝั่งอเมริกาเนี่ยตอนนี้สิ่งที่ตลาดลุ้นก็คือว่าให้เห็นตัวเลขเศรษฐกิจเนี่ยที่มันออกไปในทางของการหนุนให้เฟดเนี่ยปรับลดดอกเบี้ยซึ่งในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยตัวเลขตัวนี้มันก้ำกึ่งแต่ว่าล่าสุดเราก็จะเห็นแล้วว่าตัวเลขบางตัวโดยเฉพาะตัวเลขของการเปิดอัตราการจ้างงานหรือเปิดตำแหน่งงานขึ้นมาใหม่เนี่ยมันเป็นตัวเลขที่มันชะลอตัวลงนะครับนะตัวเลขเดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดข้างในกันนะแล้วก็ไอ้ bearish treasury bet grow as trader brace for key job data ก็ตัวเลขนี้ก็ดีขึ้นเพราะว่าถ้าไปดูแล้วเนี่ยในช่วงเอ่อสองวันที่ผ่านมาจะมีจังหวะนึงที่คนพูดเรื่องแบร์มากๆเรื่องตัว treasury นะครับก็คือต้องบอกว่ามันเป็นภาพที่เราเห็นแล้วว่าสถานการณ์ที่ตอนนี้สถานการณ์ที่หลายๆประเทศเองมีการมีหนี้สินค่อนข้างจะเยอะต้อง refinance ค่อนข้างที่จะมากเนี่ยมันเป็นสถานการณ์ที่มันเกิดขึ้นมาแบบเรียกว่าเริ่มเป็นความกังวลนะครับก็เลยทำให้ treasury ตัวของ yield ในหลายๆตัวเนี่ยมันขยับขึ้นทั้ง yield อเมริกาทั้ง yield อังกฤษทั้ง yield หลายๆที่ด้วยนะครับเมื่อวานเนี่ยสถานการณ์ในฝั่งของอเมริกาก็ต้องถือว่าดีขึ้นถ้าใครไปดู ten year bond yield หรือ yield ของอเมริกาเนี่ยพอมันมีความน่าจะเป็นที่เฟดจะลดดอกเบี้ยได้เนี่ยไอ้ตัวเลข bond yield นี่ก็ลงมาทันทีแต่ว่าเราต้องไปตามดูต่อครับว่าในสถานการณ์นี้ประเทศต่างๆจะเป็นยังไงบ้างคือถ้าจะมีสถานการณ์ที่ทำให้หุ้นไทยมันดีนะมันอาจจะกลายเป็นสถานการณ์ที่ต้องบอกว่าเกิดจากการที่ ตลาดโลกมันจะดูไม่ค่อยดีก็ได้นะคือสมมุติว่าถ้าบรรยากาศเราทั้งโลกเนี่ยกลัวเรื่องของตัววิกฤตหนี้นะของประเทศต่างๆเนี่ยประเทศไทยจะกลายเป็นหล่อขึ้นมาเลยเพราะว่าประเทศไทยปัจจุบันเนี่ยมีทุนสำรองในระดับที่สูงนะครับเอ่อมีตัวของทางด้านการเกินดุลบัญชีเดินสะพัดก็เป็นตัวเลขที่เยอะพอสมควรเหมือนกันเพราะฉะนั้นเราอยู่ในสถานะของประเทศที่มั่นคงแต่ถามว่าเวลาที่โลกมันสงบสุขแล้วทุกคนมองเรื่องของการเติบโตเนี่ยเราจะดูหลอยถ้วยไปเลยเพราะว่าเราดูแบบแย่ดูมีการเติบโตแต่สมมติทุกคนบอกว่าเฮ้ยเราไม่ขอเรื่องของการเติบโตเราขอแค่แบบไม่แย่นะครับนะขอแค่แบบว่าเออไม่แย่แล้วก็เออมั่นคงเนี่ยอันเนี้ยประเทศไทยเราก็จะค่อนข้างกินขาดเป็นประเทศต้นๆในโลกเหมือนกันถ้าเราไปดูในเรื่องของตัวทุนสำรองแล้วก็ในเรื่องของตัวดุลบัญชีเดินสะพัดนะครับ โอเคแล้วก็เมื่อวานในฝั่งของ NASDAQ ที่มันขึ้นเนี่ยผมเข้าใจว่าส่วนหนึ่งก็เป็นเรื่องของตัวข่าวของ Google นะซึ่งพอพอ Google ไม่ถูกบังคับให้ต้องขาย Chrome ออกไปก็เป็นข่าวดีแล้วก็ขณะเดียวกันเนี่ยไอ้พฤติกรรมของ Google ซึ่งมีการจ่ายเงินให้บางคนเพื่อล็อกการเป็น แอปพลิเคชันตัวตั้งต้นอย่างเช่น Google เนี่ยจ่ายเงินให้ Apple นะครับเพื่อที่จะให้ใช้ Google เป็นค่าตั้งต้นที่เป็น Search Engine เนี่ยก็อันนี้ไม่ได้ว่าอะไรนะตัวของหน่วยงาน ที่ดูแลเรื่องการแข่งขันไม่ได้ว่าอะไรนะครับนะก็ทำให้ตัวนี้ก็เป็นข่าวดีเพราะเท่ากับว่า Apple ก็ยังได้เงินกินเปล่าเนี่ยปีละประมาณสัก สองหมื่น ล้านเหรียญนะครับ เออแล้วก็เป็นข่าวหุ้นอื่นๆต่อมานะทีนี้ เอ่อมาดูอ๋อผมยังไม่ได้เอานั่นให้ท่านดูเลยเนี่ยพวกของทางด้าน เอ๊ผมลืมแปะจริงเหรอไอตัวของพวก อะไรอ่ะ ไอ ที เอฟ อี เอ็กซ์ นะเดี๋ยวมาดู ที เอฟ อี เอ็กซ์ กันก็ได้เพราะว่าดูไม่ยากนะ โอเค เอ่อถ้ามาดูตัว ที เอฟ อี เอ็กซ์ นิดนึงครับ เราก็เห็นว่าในตัวของท่าน ที เอฟ อี เอ็กซ์ เมื่อวานเนี่ยเออต้องถือว่าไม่ได้มีการเปลี่ยนแปลงอะไรมากมายนะก็ต้องบอกว่าเพราะว่าปกติแล้วเนี่ยเอ่อตัวนี้ สี่แสนสามหมื่น แล้วก็ตัวของท่านหุ้นต่างชาติ Net Short Equity Index Future พันกว่า Contract เองแล้วก็เอ่อ Long Single Stock Future เจ็ดพันเก้าร้อยห้าสิบสอง เนี่ยส่วนนักลงทุนในประเทศก็ long ด้วยนะแต่มีนักหุ้นสถาบันที่ในประเทศเนี่ยจะ Net Short หุ้นรายตัวเนี่ยประมาณ หนึ่งหมื่นแปดพัน นะครับ เอ่อแล้วก็นอกจากนั้นจะมีอะไรมีตราสารหนี้ในไทยเป็นยังไงบ้างเมื่อวานเรามาดูกันนะ เออเมื่อวานตราสารหนี้ของโอเคก็คือ เอ่อซื้อหรือเปล่า ขาย ขายประมาณห้าร้อยกว่าล้านก็ต้องถือว่าไม่ไม่ได้เยอะไม่ได้เปลี่ยนแปลงอะไรมากมายนะครับในฝั่งตราสารหนี้นะแล้วก็หุ้นก็ซื้อสุทธิประมาณ หนึ่งพันแปดร้อย ล้านนะครับ โอเคทีนี้มาดูในฝั่งอเมริกาทำไมเมื่อวานในฝั่งอเมริกาเนี่ยเออมันถึงมีบรรยากาศที่มันฟื้นขึ้นมานะครับต้องบอกว่าส่วนหนึ่งเป็นที่เรื่องของตัวเลขการจ้างงานถ้ามาดูแล้วตัวเลขสำคัญที่ตลาดติดตามดูก็คือตัว JOLTS Job Opening จะเห็นว่าเดี๋ยวมันหน้าจอมันอ่ะโอเคเส้นขาวหายไปแล้ว JOLTS Job Opening จะเห็นว่า ตลาดคาดเดือนกรกฎาคมตลาดคาดเจ็ดล้านสามเกือบเจ็ดล้านสี่อ่ะ เจ็ดจุดสามแปด ล้านนะครับปรากฏว่าออกมาจริง เจ็ดจุดหนึ่งแปด ก็เลยทำให้ตลาดมองว่าเฮ้ยแล้วมันชะลอลงจากเดือนก่อนหน้า เจ็ดจุดสี่ เจ็ดจุดสี่สี่ ด้วยเนี่ยแสดงว่าเออบรรยากาศของการเปิดตำแหน่งงานหรือการจ้างงานเนี่ยมันเริ่มเป็นบรรยากาศที่มันชะลอลงนะครับซึ่งก็เลยเป็นสถานการณ์ที่ดีนะเป็นสถานการณ์ที่ดีเพราะว่าก่อนหน้านี้ตัวเลขที่เคยขึ้นไปถึงระดับสิบล้านเหมือนกันนะแต่ว่าหลังจากที่หลังจากนั้นเนี่ยมันก็ค่อยๆทยอยลดลงมาคือตอนนี้ตลาดกลัวว่าอะไรกลัวว่าเศรษฐกิจมันจะร้อนแรงเกินไปกลัวว่าเงินเฟ้อจะมาเพราะฉะนั้นถามว่าตัวเลขที่มันยังดียังมีการเติบโตของการจ้างงานอยู่แต่ว่าไม่ได้เร็วเกินไปนักนะแล้วก็ทำให้เฟดสามารถลดดอกเบี้ยช่วยประคองเศรษฐกิจต่างๆได้เนี่ยเออมันเป็นลักษณะที่ตัวต้องบอกว่าตลาดเองอยากจะเห็นภาพแบบนี้มากกว่าก็คืออยากเห็นเศรษฐกิจที่คูลดาวน์ลงมาแต่ไม่ได้แย่นะต้องย้ำนะคูลดาวน์แต่ไม่ได้พลิกไปเป็นแย่แล้วก็มีการลดดอกเบี้ยเนี่ยอันนี้ก็จะเป็นสิ่งที่เป็นสถานการณ์ที่ตลาดชอบนะครับก็เลยทำให้เมื่อวานเนี่ยพอมีประเด็นนี้ถ้าเราไปดูนะเราก็จะเห็นว่าในฝั่งทางด้านตัวเทนตัว bond yield อเมริกาเราดูกันนิดนึงเอ่ออุ้ยผิดอันอืมก็เห็นว่าเนี่ยครับ ยู เอส ten year yield คือจากจากที่มันอยู่วันสัก สี่จุดสาม มันก็พวกลงมาเหลือ สี่จุดสองหนึ่ง เลยนะก็เป็นการลงมาเลย เพราะฉะนั้นก็แปลว่าภาพของทางด้าน bond yield ของอเมริกาเองที่ที่พยายามจะไปเนี่ยเออมันเริ่มลงมาทีนี้เราจะเห็นว่าอุ๊ยเราก็อยู่บนข้อต่อสำคัญแถวนี้ถูกไหมนะหรือว่าจริงๆถ้าใครจะมองก็คือจะเห็นว่าเอ้ยยิวของภาพของอเมริกาเนี่ยถ้าเรามองระยะสั้นก็คือแถวนี้ครับ สี่จุดสอง นะถ้า bond yield สิบปีอเมริกาต่ำกว่า สี่จุดสอง ลงมาเนี่ยมันมีโอกาสที่จะลงมาในโซนแถวเท่าไหร่ครับสี่ต้นๆถึงประมาณ สามจุดเก้า เพราะฉะนั้นก็แปลว่าตรงนี้ภาพของบรรยากาศของทางด้านตัวคนที่มองเรื่องของตัว equity เนี่ยก็จะบอกว่ามันมีโอกาสที่จะเป็นภาพบวกก็คือเนี่ยครับก็คือลุ้นกันลงมาแถวสี่ต้นๆลด สี่จุดสอง ลงมาแถวสี่ต้นๆนะครับก็จะเป็นบรรยากาศที่หนุนการฟื้นตัวหรือว่าหนุนอีกระลอกหนึ่งเนี่ยของการขึ้นของทางด้านตลาดหุ้นอเมริกานะครับขณะเดียวกันถ้าเรามาดูบรรยากาศในฝั่งทางด้านเอเชียใช่ไหมก็ต้องบอกว่าเช้านี้ก็ยังยังดูโอเคอยู่นะแต่ว่าที่บวกเยอะก็จะเป็นอะไรครับเป็นไต้หวันเป็นญี่ปุ่นส่วนตลาดอื่นๆก็ต้องบอกว่าบวกลบแบบพอประมาณแต่ก็คือต้องบอกว่าเคลื่อนไหวเนี่ยอาจจะไม่ได้เป็นกรอบที่มันใหญ่มากๆทีนี้ในฝั่งของบ้านเรานะก็ต้องบอกว่าถ้าไปดูจะเห็นว่า Set Index เองเนี่ยก็ถือได้ว่าเมื่อวานเราตีแนวกันอยู่ใช่ไหมว่าเอ้ยเรากำลังแกว่งตัวออกข้างแต่ว่า มันกำลังจะเลือกข้างเมื่อวานที่เราคุยกันซึ่งเราก็เห็นแล้วว่าถ้าไปดูในภาพของการเลือกข้างเนี่ย มันมีโอกาสที่ดีไม่ดีจะเลือกแล้วนะก็คือเมื่อวานกลายเป็นว่าการสามารถผ่านเท่าไหร่ หนึ่ง สอง ห้า สาม ห้า สี่ ห้า ห้าแล้วแต่เลือกเอาไปตีว่าห้า ห้าก็ก็จะเห็นว่าพอผ่านหนึ่ง สอง ห้า ห้าขึ้นมาได้ โอกาสมันเริ่มกลายเป็นภาพทางบวกแล้วว่าเอ้ย มันอาจจะเป็นภาพของการที่เรียกว่าเออเดินหน้าหรือเริ่มโมเมนต์มีโมเมนตัมทางบวกที่มันอาจจะไปในทางการแกว่งตัวขึ้นนะครับ นะเพราะฉะนั้นก็จะเห็นว่าภาพแบบนี้เนี่ยเออมันก็มีโอกาสที่เราจะได้ลุ้นกันมาแถวประมาณเท่าไหร่ครับ หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบ หรือว่าอาจจะเป็นระดับที่มันสูงกว่าได้ดังนั้นก็ช่วงสั้นบรรยากาศของตลาดต้องถือว่าเป็นโมเมนตัมที่เป็น positive มากขึ้นเพราะจะเห็นว่าตรงนี้ครับหนึ่งสองสามศูนย์ใช่ไหมก็เป็น high เดิมนะซึ่งปรับฐานถอยลงมาสองรอบไม่หลุดแล้วก็ยังไปต่อ break downtrend ช่วงสั้นด้วยเพราะฉะนั้นแปลว่าภาพตัวนี้ก็ต้องถือว่าโมเมนตัมโดยรวม ยังเป็นบวกต่อเนื่องแล้วก็อาจจะไปได้ถึงหนึ่งสองแปดศูนย์หรือว่ามากกว่าได้ก็คือพูดง่ายในตอนนี้ถ้า ภาพของการลงทุนหรือภาพของเซ็ตถ้าไม่ได้ถอยลงมาต่ำกว่า หนึ่งพันสองร้อยสามสิบ เนี่ยโดยรวมๆแล้วต้องให้น้ำหนักในทางที่มองบวกมากกว่าที่จะมองแย่เพราะฉะนั้นเมื่อวานเราคุยกันว่าอยู่ในจุดที่ใกล้เลือกข้างสุดท้ายก็เหมือนกับตอนนี้เลือกข้างในทางที่ที่เป็นบวกมากขึ้นทีนี้ เอ่อ เอ่อถ้าอย่างนั้นแล้วเนี่ยเรามามองยังไงต่อนะก็จะเห็นว่า ถ้ามาดูแล้วเนี่ยลองลองไปดูภาพของ ความเคลื่อนไหวของเอ่อ บรรยากาศของการลงทุนก็ได้นะว่าถ้าเราไปดูจะเห็นว่าเอ๊ะเมื่อวานเนี่ย การบวกของเอ่อเซ็ตเนี่ยนะครับ ก็ต้องถือว่าทรงไม่ได้แย่เห็นไหมคืออย่างน้อยสุดเนี่ยถ้าเราดูจำนวนของ sector ทั้งหมดที่บวกหรือลบ ไอ้ sector ที่บวกมากกว่า sector ที่ลบแล้ว sector ที่บวกก็มีอะไร e-trons commerce energy transport fin นะ มันแล้วก็ property food นะ bank นะแล้วก็ sector อื่นนะส่วนลบก็จะเป็นพวกอะไร ไอ ซี ที นะ REIT healthcare ปิโตรเคมก็กลายเป็นว่าอะไรที่เมื่อวานมันฝั่งขาของ defensive มากๆเนี่ยยังยังไม่กลายเป็นว่าไม่ไม่ได้ perform เท่าไหร่ทีนี้มาดูหุ้นที่เป็น top index mover นะก็คือเป็นเป็น top gainer กับ top loser ไม่ใช่ top gainer loser ถ้าใช้ยังไงเดี๋ยวผมเข้าใจผิดคือไม่ใช่เป็นเปอร์เซ็นต์การบวกแต่ทำให้ มี impact ก็คือเซ็ตบวกเป็นจุดมากที่สุดอย่างเช่นจะเห็นว่าตัวของทางด้านเอ่อตัวเดลต้าเนี่ยทำให้เซ็ตบวกเมื่อวานเกือบสี่จุดนะปตท หนึ่งจุดหนึ่ง ซี พี โอ หนึ่ง หนึ่งจุดแล้วก็กราฟ ซี พี Extra พวกนี้ก็จะเป็นตัวที่ทำให้ตลาดบวกส่วนลบก็จะเป็นพวกนี้ครับ True Advance Top นะ เอ่อถ้ามาดูแล้ว เอ่อต้องบอกว่าภาพของตลาดเนี่ยพอมีสถานการณ์ความชัดเจนของการคือต้องบอกว่าในช่วงตอนแรกเนี่ยไอ้หุ้นพวกนี้หลายตัวไม่ได้แย่นะ เพราะว่าตอนแรกเราและณสถานการณ์เช้าเมื่อวานเนี่ยเรายังไม่แน่ใจว่าตกลงการยุบสภาจะทำได้ไหมแล้วก็จริงๆ scenario นึงที่เป็นไปได้คือยุบสภาแล้วติดขัดเพราะว่าเฮ้ยกลายเป็นว่าถูกคนไปฟ้องแล้วศาลต้องตัดสินว่ายุบได้ยุบไม่ได้อย่างเงี้ยโอ้อาจจะใช้เวลาเป็นเดือนสุดท้ายแล้ว กลายเป็นว่ามันจบเร็วกว่านั้นก็คือว่าสำนักองคมนตรีคืนเรื่อง ยุบสภามานะเพราะมองว่าเฮ้ยการยุบสภาการการยื่นกฤษฎีกาตัวนี้มันมีเอกสารที่มันไม่ไม่ครบไม่เป็นไปตามระเบียบแล้วก็ขณะเดียวกันเนี่ยเออมันมีความเห็นของกฤษฎีกาที่มองว่าเอ้ยนายรัฐมนตรีนายกรักษาการไม่สามารถที่ยุบสภานะก็เลยกลายเป็นว่าเท่ากับ choice ของการยุบสภาเนี่ย เออไม่เกิดนะส่วนคุณภูมิธรรมจะไปโดนอะไรโดนร้องเรียนยังไงนั่นอีกเรื่องหนึ่งแต่ว่าอย่างน้อยสุดนะวันนี้สถานการณ์ก็คือเพื่อไทยยุบสภาไม่ได้พอเพื่อไทยยุบสภาไม่ได้มันก็เดินหน้าไปสู่การโหวตนายกในวันที่เก้ากันยายน ก็คือวันศุกร์เพราะฉะนั้นณขณะนี้ สถานการณ์กำลังพัฒนาการไปอย่างที่เราเคยคุยไว้ล่วงหน้าว่าเอ้ยเข้าสู่การเดินหน้าสู่การเป็นรัฐบาลเสียงข้างน้อยที่จะมีภูมิใจไทยเป็นแกนนำนะครับแล้วก็มีกองหนุนก็คือทางด้านพรรคประชาชนซึ่งจะคอยตรวจสอบนะทีนี้ ต้องบอกว่าตลาดเองมองอาจจะมองในทั้งบวกและลบคือในมุมลบก็คือ เอ่อเสียงของ รัฐบาลมันน้อยแต่ในมุมบวกคืออะไรครับคือมันชัดเจนและขณะเดียวกันการที่พรรคประชาชนไม่เข้ารับตำแหน่งมันทำให้ตำแหน่งรัฐมนตรีมีเยอะมากนะครับเพราะฉะนั้นรัฐมนตรีทั้งหมดเนี่ยมีเยอะมากนี่ก็แปลว่าถ้าสมมติว่า ฝั่งภูมิใจไทยอยากจะทำให้รัฐบาลมีหน้าตาที่ดูแล้วมีโหงวเฮ้งที่ดีเนี่ยก็สามารถทำได้ไม่ยากนะก็โดยการที่เอาตำแหน่งสำคัญสำคัญเนี่ยไปเชิญ รัฐมนตรีคนนอกเข้ามานั่งนะอย่างเช่นไปเชิญกระทรวงการคลังไปเชิญพาณิชย์ไปเชิญรัฐมนตรีต่างประเทศซึ่งก็ต้องยอมรับจริงๆแหละว่าในขาของภูมิใจไทยจะเอาใครมานั่งเพราะว่าเพราะพรรคภูมิใจไทยก็ถ้ามองแล้วจริงมันอาจจะไม่ใช่ต้องเรียกว่าไม่ใช่พรรคการเมืองระดับประเทศแต่เป็นพรรคการเมืองระดับภูมิภาคก็คือจะมีฐานเสียงในบางภูมิภาคหรือในเชิงท้องถิ่นเนี่ยที่มันค่อนข้างจะแน่นนะแต่ว่าในเชิงของงานระดับประเทศนโยบายต่างๆเนี่ยจะไม่ใช่จุดขายสำคัญของเขาเพราะฉะนั้นถ้าเป็นลักษณะแบบนี้นะครับก็จะเห็นว่าเออถ้างั้นก็คือเออถ้าเราทักเราก็ไม่ได้มีคน ไปเชิญคนอื่นมาดีกว่าแล้วก็ลือหลายกระแสอย่างเช่นรัฐมนตรีคลังจะเป็นคุณกรณ์หรือเปล่าครับหรือจะมีรัฐมนตรีใครจะมาเป็นรัฐมนตรีต่างประเทศยังไงบ้างเพราะฉะนั้นภาพตัวนี้ครับถ้าถ้ามีการทำจริงๆนะแล้วมีการเชิญคนนอกที่มี ความเชี่ยวชาญก็มีโอกาสที่ตลาดเองจะมองบวกแล้วก็ ให้ความเชื่อมั่นที่มันเพิ่มสูงขึ้นถึงแม้จะเป็นเวลาแค่สี่เดือนนะดังนั้นภาพของการมีรัฐบาลเสียงข้างน้อย ไม่ได้แย่นะครับแล้วก็มีความชัดเจนเร็วๆแล้วก็ขณะเดียวกันเนี่ยอาจจะเปิดโอกาสให้มีเซนิเมนต์เชิงบวกจากรัฐมนตรีคนนอกด้วยนะครับทีนี้เอาละเมื่อนี้มีอะไรที่ต้องระวังบ้างวันนี้ก็คือ กลุ่มน้ำมันเพราะเราเห็นแล้วว่ากลุ่มน้ำมันเนี่ยเมื่อวานราคาน้ำมันดิบลงและตลาดตอนนี้ไปจับตาดูว่าตกลงแล้วเฮ้ยการประชุม โอเปก ในรอบต่อไปจะมีการเพิ่มกำลังผลิตต่อเนื่องหรือเปล่านะครับเพราะฉะนั้นช่วงสั้นก็อาจจะมีอะไรที่มากระทบ sentiment กลุ่มน้ำมันบ้างนะครับกับอันที่สองก็คือกลุ่มที่เกี่ยวกับเรื่องของการเลือกตั้งอย่างเช่นเมื่อวานเนี่ยกลุ่มที่เป็นพวกสื่อของการเลือกตั้งเนี่ยอย่างแพนบีก็ขึ้นแรง คืออาจจะมองได้หลายอย่างเนี่ยถ้าขึ้นแรงเป็นเพราะว่าเอ้ยเดี๋ยวจะเลือกถ้าถ้าสมมติยุบสภาแล้วเลือกตั้งจริงทำไมครับเราก็ต้องหาเสียงหาเสียงเราอาจจะทำไมไปเช่าป้ายโฆษณาซึ่งแพนบีก็มีทั้งป้ายโฆษณา outdoor ทั้งป้ายโฆษณาติดข้างอะไรรถบขสอย่างเงี้ยนะเพราะตรงนี้มันจะมีสื่อในมือน่าจะเยอะนะเพราะถ้าถ้ายุบสภาได้ ไอ้สื่อพวกนี้ มันมีโอกาสที่จะถูกหยิบมาใช้แต่ณขณะนี้ไม่ยุบฮะและซึ่งการยุบจะไปไทม์ไลน์การยุบคงไปจบประมาณแถวมีนาคมปีหน้าเพราะฉะนั้นก็แปลว่าไอ้กลุ่มพวกของกลุ่มสื่อเมื่อวานนะหลายๆตัวนะ เอ่อต้องบอกว่าก็ต้องก็ต้องระวังด้วยว่าเอ้ยมันอาจจะไม่ได้ไปไหนต่อนะหรือว่าเออมันอาจจะ เนื่องจากว่ามันยังไม่ยุบอะขณะนี้นะก็กลุ่มพวกนี้ก็อาจจะต้องระวังนะครับนะส่วนกลุ่มที่ น่าจะมีโอกาส นะก็คือกลุ่มของพวกอะไรครับอย่างเช่นตัวของทางด้าน หุ้นการเมืองอย่างเช่น สเตคอนก็จะเห็นว่าเอ้ย มาจ่อๆแถวๆนี้แล้ว กลายเป็นว่าเฮ้ย อย่าประมาทมันเพราะอะไรครับเพราะนี่คือโคตร neckline เห็นไหม ถ้าเราดูจะเห็นว่าแถว เจ็ดจุดแปด ถึง แปด บาทเนี่ยเป็นโคตร neckline ของเขาตั้งแต่เข้าตลาดมารอบหลังที่เป็น holding ประมาณปีกว่าสองปี เออสามปีสิสองปีกว่ากับสามปีมันจะเห็นว่าผ่านแปดบาทขึ้นไม่ได้นี่โอ้มันยกกรอบการเล่นขึ้นไปอีกกรอบหนึ่งเลยนะนะแต่ผ่านก็ไม่รู้นะก็ลองดูแล้วกันนะนั่นก็แปลว่าภาพตรงนี้ใครเก็งกำไรก็ใช้เอ่อเจ็ดบาทนะเป็น stop นะแต่ว่าถ้าลุ้นได้ผ่านตรงนี้ได้ก็คือลุ้นแปดบาทแล้วก็อาจจะมี <coughs> ผ่านแปดบาทได้ก็อาจจะมีรันเวย์ของเขาในอีกอีกกรอบหนึ่งนะครับทีนี้ เอ่อ ซี พี Extra นะก็เมื่อวานเราก็เลือกนะก็โชคดีเฮงขึ้นแหละเพราะว่ามันก็จะเป็นประเด็นว่าเฮ้ยเขาทำไมครับไปลงทุนหุ้นอาหารต่างประเทศเพราะฉะนั้นต่อไปเนี่ย ซี พี Extra จะกลายเป็นผู้เล่นที่มันเป็น regional play นะคือไม่ใช่ผู้เล่นเฉพาะในไทยใช่ไหมเป็นผู้เล่นที่แบบมีฐานมีมีโรงงานมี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 ในมาเลเซียนี่ที่ต่างๆด้วยเพราะฉะนั้นก็จะเห็นว่าเออภาพตรงนี้ก็ทำให้น่าจะเห็นภาพที่ที่เป็นบวกของเขานะแล้วก็จะเห็นว่าเออเริ่มเบรกผ่านแถวนี้ขึ้นมาด้วยนะดังนั้นไม่หลุดไป สิบแปดจุดห้า นะครับ หรือจริงการที่เริ่มระยะสั้นมา test ตรงแถวนี้เลยเนี่ยก็ต้องถือว่าเออถ้ามันยืนต่อเราก็น่าจะมีโอกาสเดินหน้าซึ่งภาพใหญ่ๆก็คือจะเห็นว่า next line ใหญ่ๆที่เป็นแนวต้านใหญ่ๆของตัว ซี พี Extra เลยก็คือจะเท่าไหร่ ยี่สิบสี่ บาทนะแต่ระหว่างทางก็เนี่ยครับต้านโซนนี้แล้วก็ต้านโซน ยี่สิบเอ็ด บาทนะแล้วก็อีกทีนึงก็อาจจะได้กรอบที่มันมันไกลกว่านั้นเลยนะแล้วก็ตัวของอะไร โอ้ไม่ใช่อันนั้นเดี๋ยวนะครับมีตัวนี้ อืมโอเคนะแล้วก็จะเห็นว่าอ่า โอ อาร์ เอส ซี จี พี คือถ้าถ้าดูเนี่ยจะเห็นว่าณขณะนี้ เราตอบได้อย่างหลักหนึ่งว่าไตรมาสสามงบคงไม่ค่อยดีในหลายๆ sector เพราะว่าเป็นช่วงที่มันชะลอทั้งจากเศรษฐกิจในประเทศทั้งเรื่องของตัว tariff ด้วยนะครับนะแต่ทีนี้เราก็จะรู้ว่าเฮ้ยไตรมาสสี่อะไรน่าจะดีอย่างเช่น โอ อาร์ เนี่ยเออไตรมาสสี่น่าจะเข้าสู่ช่วงที่ดีของเขานะครับแล้วก็ เอส ซี จี พี นะไตรมาสสี่นะก็น่าจะได้ผลดีด้วยนะครับนะแล้วก็การฟื้นตัวของธุรกิจบริษัทลูกที่อยู่ในอินโดนีเซียที่พลิกจากขาดทุนเนี่ยมาเป็นขาดทุนน้อยแล้วเดี๋ยวจะเริ่มกลับมาเป็นบวกแล้วนะเพราะนั้นก็แปลว่าภาพตรงนี้ โอ อาร์ เอส ซี จี พี ที่อยู่ในกลุ่มหุ้นใหญ่เนี่ยก็ดูค่อนข้างที่จะน่าสนใจนะครับเอ่อเพราะฉะนั้นก็จะเห็นว่าภาพของตลาดระยะสั้นก็มีบรรยากาศของความเชื่อมั่นที่มันปรับดีขึ้นนะครับเอ่อระวังหุ้นพลังงานช่วงสั้นนิดหนึ่งนะเพราะว่ามันเจอเรื่องของตัวราคาน้ำมันลงกับอันที่สองก็คือทำไมครับ ตัวของทางด้านประเด็นของ เอ่อ ของหุ้นที่เกี่ยวกับเรื่องสื่อนะหรือพวกมันกลุ่มบันเทิงเนี่ยที่อันที่หนึ่งคือมีประเด็นเรื่องการยกเลิกพวกงานต่างๆในช่วงเดือนนี้แล้วก็รวมไปถึงการที่ทำไมครับการเลือกตั้งมันอีกนานกว่าจะเลือกตั้งก็คือมีนาคมปีหน้าเลยแต่เมื่อวานเล่นกันขึ้นมาแรงเนี่ยทำให้ต้องระวังในกลุ่มนั้นนิดหนึ่งนะครับดังนั้นก็อาจจะพยายามชิปบางส่วนนะไปเป็นหุ้นคือมีคือต้องบอกว่าเน้นเน้นหุ้นที่อิงอย่างอย่าง โอ อาร์ เอส ซี จี พี โอ อาร์ เป็นหุ้นคือหุ้นน้ำมันเนี่ยยังไงภาพของการใช้งานมันก็จะมีความมั่นคงนะครับไม่ได้สวิงตาม demand มากนะเพราะยังไงคนก็ต้องเติมส่วนตัวของทางด้านอะไรอะ โอ เอส ซี จี พี พวกนี้ก็จะเป็นภาพของผลประกอบการที่อิงบรรยากาศใน ต่างประเทศนะครับหรืออิงการฟื้นตัวต่างประเทศซึ่งไม่ได้โดนกระทบจากบรรยากาศภายในประเทศหรือว่าการบริโภคเนี่ยจะชะลอตัวดังนั้นก็พยายามที่จะมีหุ้นบางตัวที่อาจจะอิง exposure ต่างประเทศพวกนี้ก็ถือว่าอาจจะเป็นการ hedging หรือเป็นการบริหารความเสี่ยงที่ที่ดูโอเคนะครับ โอเคครับสวัสดีคุณกบแห่งมาโซมาร่านะครับสวัสดีคุณสายใจด้วยนะเฟซไม่แจ้งเตือนเลยนะครับก็อันนี้ผมก็ไม่แน่ใจว่ายังไงหรือว่าจริงๆคือต้องบอกว่าเฟซนอกจากเราไปกด follow แล้วเนี่ยอาจจะต้องไปกดให้มันเป็น favorite ด้วยนะครับผมไม่แน่ใจว่าอาจจะลองลองนิดนึงว่าเออไปกดให้มัน เป็น favorite เนี่ยก็ <coughs> อาจจะทำให้เราได้รับการแจ้งเตือนที่มันดีขึ้นนะครับ หรือไม่ก็อาจจะอีกช่องทางหนึ่งก็คือถ้าเฟซไม่เตือนไปกดใน YouTube นะมันจะมี กระดิ่งใช่ไหมครับก็คือไปกดในตัวของด้าน YouTube เนี่ยก็อาจจะเป็นการไปตามดูใน YouTube เนี่ยก็เป็นอีกช่องทางหนึ่งผมไม่แน่ใจเหมือนว่ามันจะเตือนดีกว่าหรือเปล่า นะครับโอเคนะพอพบกันใหม่กับ UTRADE Morning Call ได้ทุกเช้าวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ